กับผมนักเรียนร้อยธรรมสิทธิ์ศรีสมบัติชั้นปีที่ 2 ตอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภาคภาษาอังกฤษเลขที่ 6 อัพ ต่อไปจะเป็นการออกคำสั่งยุทธการการเข้าตีในเวลากลางคืน สวัสดีกำลังพลหมู่เป็นเลขที่ 3 ทุกนาย ก็เป็นโอกาสที่น่ายินดีที่เราได้มาปฏิบัติภารกิจร่วมกัน ต่อไปเป็นกำลังฝ่ายข้าศึก การประกอบกำลังของข้าศึก จัดกำลังประมาณ 1 หมวดทหารราบ ประกอบกำลังจาก 2 หมู่ปืนเล็ก 1 หมู่ปืนกลหนัก และ 1 หมู่ค61 การปฏิบัติที่ผ่านมาข้าศึกเคลื่อนย้ายลงมาจากบ้านท่ามะปราง เข้ายึดครองพื้นที่บ้านเขาดิน เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูล ต่อการรุกไปยังบ้านหนองสองห้องของกำลังส่วนใหญ่ต่อไป ที่ตั้งและขีดความสามารถข้าศึกวางกำลังบริเวณบ้านเขาดินพิกัด QR 190995 ถึง QR 200995 สามารถทำการรบตามแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพขวัญดี สามารถเพิ่มเติมกำลังจากกองร้อยทหารราบที่ 125 ภายใน 1 ชั่วโมง หนทางปฏิบัติของข้าศึกก็เป็นไปได้มากที่สุด ข้าศึกตั้งรับยึดพื้นที่กำลังลาดตระเวนพื้นที่ ดัดแปลงที่มั่นตั้งรับ และวางเครื่องกีดขวาง ขออันตรายต่อฝ่ายเราที่สุด ข้าศึกตั้งรับคล่องตัว ลวงให้ฝ่ายเราเข้าตีแล้วใช้กำลังเคลื่อนที่เร็วจากหน่วยยานเกราะและรถถัง เข้าปฏิบัติแตกหักต่อหน่วยดำเนินกลยุทธ์ฝ่ายเรา กำลังของฝ่ายเรา 1. ภารกิจและเจตนารมณ์หน่วยเหนือ 2 ระดับกร้อยอาวุธเบาที่ 1 เข้าตีเวลา 20:03:00 เต่าควาย 66 เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 1 ขอหมวดหมายเลขที่ 1 กองร้อยอาวุธเบาที่ 1 เข้าตีในเวลา 20:03:00 เต่าควาย 66 เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 1 2. ภารกิจหน่วยข้างเคียงกไก่ หมู่ปืนเล็กที่ 1 เป็นความส่วนปฏิบัติแตกหักของหมวดปืนเล็กที่ 1 ในการตะลุมบอนเข้าตะลุมบอนที่หมายกอร่วมกับหมู่ปืนเล็กที่ 2 ในเวลา 20:03:00 เต่าควาย 66 เอาชนะการตั้งรับของข้าศึกบริเวณบ้านเขาดิน พิกัด QR 194996 เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 1 ขอ หมู่ปืนเล็กที่ 2 เป็นความปฏิบัติแตกหักของหมวดปืนเล็กที่ 1 ในการตะลุมบอนเข้าตะลุมบอนที่หมายกอ ร่วมกับหมู่ปืนเล็กที่ 1 ใน 20:03:00 เต่าควาย 66 เอาชนะการตั้งรับของข้าศึกบริเวณบ้านเขาดิน พิกัด QR 194996 เพื่อสร้างภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของ กองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 1 คหมู่ปืนกล เป็นความส่วนปฏิบัติเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูล ของหมวดปืนเล็กที่ 1 จัดตั้งฐานยิง ให้การยิงสนับสนุนแก่หมู่ปืนเล็กที่ 1 และ 2 ในการเข้าตะลุมบอนที่หมายกบริเวณพิกัด QR 186994 ในเวลา 20:03:00 เต่าควาย 66 เพื่อสร้างภาวะเกื้อกูลต่อการปฏิบัติ ส่วนปฏิบัติแตกหักของหมวดปืนเล็กที่ 1 ในการเข้ายึดที่หมายก หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มี ภารกิจ หมู่ปืนเล็กที่ 3 เป็นส่วนปฏิบัติเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลของหมวดปืนเล็กที่ 1 ให้การระวังป้องกันทางปีกทิศเหนือแก่หมู่ปืนกลบริเวณพิกัด QR 186995 ในเวลา 20:03:00 ต่อควาย 66 เพื่อให้หมู่ปืนกลสามารถสนับสนุนการเข้าตะลุมบอนของหมู่ปืนเล็กที่ 1 และ 2 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติ หมู่ปืนเล็กที่ 3 ปฏิบัติเป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กที่ 1 ในการตีโอบ โดยปฏิบัติเป็นส่วนระวังป้องกัน ให้การระวังป้องกันทางปีกทิศเหนือให้กับหมู่ปืนกล เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา ความมุ่งหมายในการปฏิบัติ ให้หมู่ปืนกลสามารถยิงสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดสำคัญยิ่ง วางกำลัง ระวังป้องกันปีกทิศเหนือ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการข้าศึกไม่สามารถรบกวนการยิงสนับสนุนของหมู่ปืนกลได้ หน่วยดำเนินกลยุทธ์สามารถยึดครองที่หมายได้ก่อน 06:00 ต่อควาย 66 ไม่มีการสูญเสียจากการยิงฝ่ายเดียวกันกำลังพลและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราสูญเสียไม่เกิน 20% ไม่สร้างเงื่อนไขต่อพลเรือนในการปฏิบัติโดยไม่จำเป็น 2. กลยุทธ์ แบ่งการปฏิบัติออกเป็น 4 ขั้นตอน ขั้นการวางแผนและเตรียมการ เริ่มต้นเมื่อผู้บังคับหมู่รับคำสั่งจากผู้บังคับหมวดแล้วเสร็จ สิ้นสุดเมื่อหมู่ปืนเล็กเตรียมเคลื่อนย้ายผ่านจุดออกตี ขั้นการเคลื่อนที่ เริ่มต้นเมื่อ เคลื่อนย้ายออกจากจุดออกตี สิ้นสุดเมื่อปรับรูปขบวนเสร็จเรียบร้อย ขั้นการปฏิบัติณที่หมาย เริ่มต้นเมื่อปรับรูปขบวนเสร็จ สิ้นสุดเมื่อยึดที่หมายได้ ขั้นการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ เริ่มต้นเมื่อยึดที่หมายได้ สิ้นสุดเมื่อผู้บังคับหมู่รายงานผลการปฏิบัติให้กับผู้บังคับหมวด แล้วเสร็จ ขั้นการวางแผนและเตรียมการ หลังจากออกคำสั่งยุทธการหมู่ปืนเล็กที่ 3ซักซ้อมการปฏิบัติณที่หมายของหมู่ ตรวจสภาพความพร้อมรบ ของหมู่และซักซ้อมร่วมกับหมวดปืนเล็ก ขั้นการเคลื่อนที่ หมู่ปืนเล็กที่ 3เคลื่อนที่จากจุดออกตี เวลาน.เป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กที่ 1โดยรับผิดชอบเป็นหมู่ปิดท้าย เคลื่อนที่ตามบก.หมวด ด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอนเรียงหนึ่งเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง เมื่อเคลื่อนที่ถึงจุดแยกหมู่ ติดตั้งการติดต่อสื่อสารทางสายกับบก.หมวด เคลื่อนที่ต่อไปยังแนวปรับรูปขบวน วางกำลังหมู่หน้ากระดานชุดก ปีกซ้าย ชุดขอปีกขวา ขั้นปฏิบัติณที่หมาย ระวังป้องกันทางปีกทิศเหนือของหมู่ปืนกล ยิงต้านทานและแจ้งเตือนบก.หมวดหากมีข้าศึกเคลื่อนที่เข้าหาหมู่ปืนกล ยิงทำลายหากมีข้าศึกถอนตัวออกจากที่หมายก มาในเขตการยิงของหมู่ เข้ากวาดล้างที่หมายหลังจากที่หมู่ปืนเล็กที่ 1และ 2เคลื่อนที่ถึงแนวจำกัดการรุก ดำเนินการส่งกลับสายแพทย์ให้กับกำลังพลที่บาดเจ็บหมวดปืนเล็กที่ 1หลังจากหมู่ปืนเล็กที่ 1ดำเนินการตรวจค้นและจับกุมเชลยแล้วเสร็จ ขั้นการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ เมื่อสามารถยึดที่หมายได้วางกำลังเสริมความมั่นคง ให้ชุดยิงกออยู่ทางปีกซ้ายชุดยิงขอทางปีกขวา หัวหน้าชุดสำรวจ สถานภาพกำลังยุทโธปกรณ์ และแจ้งให้กับผู้บังคับหมู่ทราบ ปฐมพยาบาลเฉลี่ยกระสุน หากมีการสูญเสียจากกำลังพลของชุดยิงปฏิบัติหน้าที่ทดแทนส่งกลับสายแพทย์หากจำเป็น 3. การยิง หมวดค60ร้อยอาวุธเบาที่ 1ยิงสนับสนุนตามขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ ขั้นการเคลื่อนที่ความเร่งด่วนใน การยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้กับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2หมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่ 3ตามลำดับ ขั้นการปฏิบัติหน้าที่หมายยิงสนับสนุนกระสุนส่องสว่าง เหนือที่หมายกพิกัด QR 190995 ในนบวก2ชั่วโมง หรือเมื่อการปรับรูปขบวนของฝ่ายเราถูกตรวจพบโดยข้าศึก และยิงสนับสนุนเพื่อข่มทำลายเป้าหมายตามร้องขอ ความเร่งด่วน ในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้กับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2หมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่ 3ตามลำดับ ขั้นการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้กับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2 หมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่ 3 ตามลำดับ ภารกิจของหน่วยรอง 1. หัวหน้าชุดยิง ควบคุมการเคลื่อนที่และการยิงให้เป็นไปตามคำสั่งผู้บังคับหมู่ 2. พลยิงปืนเล็กกล ยิงต่อเป้าหมายทหารราบเป็นกลุ่มก้อนยานพาหนะไม่หุ้มเกราะ เพื่อข่มทำลายและยิงตามคำสั่งหัวหน้าชุด 3. พลยิงค60มิลลิเมตร พลยิงค40มิลลิเมตร ยิงทำลายข้าศึกในพื้นที่เก็บกระสุนและยานพาหนะ และให้การสนับสนุนกระสุนควันกระสุนส่องสว่างตามคำสั่งหัวหน้าชุด 4. พลปืนเล็กและ 5 พลปืนเล็ก ให้การยิงอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายเป็นบุคคล ปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นและจับกุมเชลย เมื่อสามารถยึดที่หมายได้แล้ว และพร้อมปฏิบัติหน้าที่แทนตำแหน่งอื่นๆหากเกิดการสูญเสีย คำแนะนำในการประสานงาน 1. ลำดับเหตุการณ์ ผ่านจุดออกตีเวลาน. 20:03:00 ตค 66 ผ่านจุดแยกหมู่ไม่ช้ากว่า น.บวก 1 ชั่วโมง ปรับรูปขบวนแล้วเสร็จ ไม่ช้ากว่า น.บวก 2 ชั่วโมง ยึดที่หมายได้ไม่ช้ากว่า น.บวก 3 ชั่วโมง 2. ความต้องการหัวข้อข่าวสารสำคัญยิ่งของผู้บังคับบัญชา ก ความต้องการหัวข้อข่าวสารสำคัญ ทุกอย่างที่อาจส่งผลต่อภารกิจต่อไปเช่นแผนที่โทรศัพท์แผนบริวารเอกสารคอมพิวเตอร์ ข่าวสารฝ่ายเราที่ต้องการทราบไม่มี ข่าวสารฝ่ายเราที่ต้องการปกปิดไม่มี 3. มาตรการควบคุม จุดออกตีอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด QR 185983 จุดแยกหมู่อยู่บริเวณแนวถนนในภูมิประเทศพิกัด QR 187992 แนวปรับรบขบวนอยู่บริเวณแนวถนนในภูมิประเทศด้านหน้าที่หมายทิศตะวันตก 200 เมตร แนวจำกัดการรุกอยู่บริเวณหลังที่หมายตะวันออก 35 เมตร แนวโอนการรบคือแนวจำกัดการรุก 4. กฎการปะทะ ใช้กำลังในการปฏิบัติให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นต่อการบรรลุภารกิจ หลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือการสร้างความบาดเจ็บให้กับพลเรือนในพื้นที่ 4. การช่วยรบ ทั่วไป ขบวนสัมภาระ รบของกองร้อยอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด QR 183978 ขบวนรวบรวมผู้บาดเจ็บบริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด QR 185978 ยุทธภัณฑ์และบริการ สิ่งอุปกรณ์ สป.1 ตามรพจ.กองร้อยอาวุธเบาที่ 1 สป.5 ตามอัตรากระสุนมูลฐาน การขนส่งกองร้อยอาวุธเบาที่ 1 ได้รับ รถยานยนต์บรรทุก 2 เศษ 1/2 ตัน 2 คัน ใช้เป็นรถกระสุน และรถครัวอย่างละ 1 คัน การบริการไม่มี การซ่อมบำรุงไม่มี การส่งกลับสายแพทย์ การส่งกลับใช้ทางพื้นดินเป็นหลัก และหากฉุกเฉินเร่งด่วนให้ใช้ทางอากาศ งกำลังพล 1. ทุกหน่วยรักษายอดกำลังพล 80% ของอัตราเดิม 2. รายงานสถานภาพกำลังพลประจำวันไม่เกิน 18:00 3. การทดแทนกำลังพลกระทำหลังจากยึดที่หมายได้ 4. การจับกุมเชลยศึกปฏิบัติตามหลัก 5S ค้นแยกเงียบเร็วพิทักษ์ การส่งกลับเชลยศึกโดยใช้วิธีเดินเท้า ตำบลรวบรวมเชลยของกองร้อย ก่อนยึดที่หมายได้อยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด QR 189985 หลังยึดที่หมายได้อยู่บริเวณเขาดิน บ้านเขาดินพิกัด QR 194995 กิจการพลเรือน 1. ห้ามทำลายพืชไร่หรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎร 2. การอพยพประชาชนให้ประสานกับเจ้าหน้าที่พลเรือน เบ็ดเตล็ด หากจำเป็นต้องละทิ้งอาวุธประจำหน่วยทุกชนิดของฝ่ายเราด้วยความจำเป็นใดๆก็ตาม ให้ทำลายจนไม่สามารถนำไปใช้งานต่อได้เท่านั้น ด้วยวิธีการเหมาะสมตามสถานการณ์ 5. การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชา 1. เมื่อผ่านจุดออกตีไปแล้วผู้บังคับหมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอ 2. จากแนวปรับรูปขบวนเป็นต้นไปผู้บังคับหมู่จะอยู่ย่านกลางชุดยิงกอและขอ 3. เมื่อยึดที่หมายได้ผู้บังคับหมู่จะอยู่ย่านกลางชุดยิงกอและขอ 4. ในระหว่างการป้องกัน ถ้าหากผู้บังคับหมู่ไม่สามารถสั่งการได้ ให้หัวหน้าชุดยิงกอหรือชุดยิงขอ สั่งการแทนตามลำดับ การสื่อสารระหว่างเคลื่อนที่หลักทางสายรองพลนำสาร 2. หลังจากเริ่มปะทะหลักวิทยุรองพลนำสาร 3. ความถี่วิทยุความถี่หลัก 4,900 ความถี่รอง 5,200 คำสั่งเปลี่ยนคลื่นความถี่รองใช้ยกล้อ 4. นามเรียกขาน ผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่ 1 ใช้แม่ทัพ รองผู้บังคับหมวดใช้กุนซือ ผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้เกาทัณฑ์ ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 1 ใช้ขุนศึก 01 ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 2 ใช้ขุนศึกศูนย์โท ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 3 ใช้ขุนศึก 03 5. สัญญาณบอกฝ่าย สัญลักษณ์ผ้าสี่เหลี่ยมสีเขียวอ่อนพันรอบแขนซ้าย เสียงสัญญาณถามจักรดาวตอบอาร์มทอง ทัศนสัญญาณถามเร่งความเร็วตอบหยุดยิง สัญญาณเลื่อนฉากการยิงใช้พลุแดงหนึ่งช่อหรือแจ้งทางวิทยุ สัญญาณเข้าตะลุมบอนใช้พลุเขียวหนึ่งช่อหรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยึดที่หมายได้ใช้นกหวีดยาวสามครั้ง มีกำลังพลนายใดสงสัยหรือไม่ สามารถสอบถามได้เวลานี้ หากไม่มีขณะนี้เวลา 16:00 ของวันที่ 19 คค 66 ขอจบการออกคำสั่งยุทธการเพียงเท่านี้